ร้องอยู่ได้เนี่ยตั้งแต่เล็กจนโต ร้องอยู่นั่นแหละ
เออพ่อ ทำไมเราไม่มีชีวิตที่ดีเหมือนคนอื่นเลยอ่ะพ่อทำไมเราไม่รวยบ้างเลยอ่ะ
รวยล่ะ รวยคืออะไรวะ เราอะเกิดมาเพื่อเก็บขยะไปขาย แล้วเอาเงินมากินข้าวแล้วตอนเย็นเราก็จนชีวิตเราเป็นอย่างนี้ไว้
โอ้โห
อืมเนี่ยอาชีพเรานะ อาชีพคนจน เราต้องภูมิใจในอาชีพของเราเว้ย
โอ้ภูมิใจด้วย แล้วเลือกตั้งอะพ่อพ่อจะเลือกคนเดิมอยู่ไหมอะ
เฮ้ยต้องเลือกคนเดิมสิวะก็เขาอะทำให้เรามีทุกวันนี้เว้ย
ทุกวันนี้
ได้เก็บขยะ เป็นคนจนเว้ย
เรารักก้าวไกลอะพ่อ
เฮ้ยไม่ได้เว้ยพ่อชอบลุงเว้ย ไป
พ่อ พ่อก้าวไกลเหรอ
ลุงเหอะลุง
ก้าวไกล
ต้องลุงเท่านั้นเว้ยเฮ้ย
ก้าวไกล
เฮ้ยน้ำแกงนี่หว่า โอ้ โห
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อ
ยังอุ่นอยู่เลยอะ
จะกินได้เหรอพ่อ
เฮ้ยกินได้ดิวะน้ำแกงมันอยู่ในถุงเว้ย
เออ
นี่แล้ววันนี้นะเรายังเก็บของอะไรไม่ได้เลย
โอ้โห
เราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวอะ
คือ
เฮ้ยกินไปเถอะ ลูกกินก่อนเลย เฮ้ย
อืมได้ได้อยู่พ่อ
อร่อยไหมลูก อืม อร่อยเลยลูกอืม อืม
อืมได้พ่อเออ
ไปลูก โอ้กินดีๆลูกอย่าคายออกมาสิเสียดายของ
เอาพ่อ
เอาลูกกินให้หมดเลย
อืม บังเหรอพ่อ
ไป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  ไปหาเก็บของเก่าดีกว่า
เฮ้ยพ่อ
ฮะ
นี่มันเยลลี่ลูกตานี่นา
เออใช่จริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ยเนี่ยเรามีของกินแล้วเห็นบอกว่าลูกชอบกินนี่
เออพ่อแต่มันตกพื้นแล้วนะ
เฮ้ยมันมีพลาสติกอยู่
โอ้โห
ไม่มีเชื้อโรคหรอกไปไป นี่ นี่ โอ้โห
อืม
หาลูก
โอ้โห โอ้โหพ่อ
อืม อ่ะลูกอืม อร่อยไหมลูก
เขาเขาจะทิ้งพ่อเขาจะทิ้ง
อืม เออชิ้นเหรอ อืม เอ้ยชิ้นมันอร่อยไหมลูก
เออจะบ้าหรือไง
มาพอกินไหม อ่ะอืม
โอ้โห
อืม อืมไปไปไปเถอะ
ปล่อยพ่อ
ไป ไปเฮ้ยไปดูขยะมันไหม โอ้ยมีขยะเลยอ่ะ เฮ้ยหมูปิ้ง
มันมีแต่ไม้นี่พ่อ
เฮ้ยเหลืออยู่ไม้หนึ่งเว้ย
อ๋อ
โอ้
มีเหรอพ่อเห็นมีแต่ไม้นี่
เฮ้ย มีอยู่ไม้หนึ่งลูก
ไหนอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
โอ้
โอ้ยเรารอดแล้วลูก
โอ้โหพ่อแต่มันมีไม้เดียวอะ
เออว่ามันมีไม้เดียวอ่ะเฮ้ยงั้นพ่อให้ลูกกินแล้วกัน
โอ้พ่อจะดีเหรอพ่อ
เอาลูก เฮ้ยมันร้อนหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
พ่อเป่าให้นะ
โอ้โห โอ้โห
อ่ะลูก กินเลยลูก
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องกินด้วยกันพ่อ
เฮ้ย แต่ลูกอ่ะยังเด็กอยู่ลูกต้องกินเยอะๆงั้น
โอ้โห ฮะ
เดี๋ยวพ่อขอ ลิ้มรสชาติของมันก็พอ
โอ้โห
ลูกนะ
ได้พ่อโอ้โห
อืม
โอ้โห
โอเคพ่ออิ่มแล้ว
โอ้โห
อ่ะลูกกิน อืม เป็นไงล่ะลูก เนี่ย เราเลือกลุงนะเราได้กินหมูแบบนี้แหละ เข้าใจไหม
เราเรียกว่าก้าวไก่ไม่ได้กินไก่แล้ววะ
เฮ้ยเลือกลุงมาได้กินหมูไป
ไม่กินดีกว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ย จะรวยขุมทรัพย์ลูก
มันคืออะไรอ่ะวะ
โอ้ยนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อาจจะขายได้ราคาได้นะ
เฮ้ยจริงเหรอพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อไปขายกันนะลูก
เออดีกันพ่อ
เฮ้ยลูกอะหาอะไรเล่นแถวนี้ไปก่อนนะ
ครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อมา
ครับ ไปหาอะไรเก็บที่อื่นดีกว่า ไม่มีอะไรเลยเฮ้ย นั่นมัน เจ้าแมวนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน โอ้ยเออโอ้ย โอ้ทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเออแต่น่ารักซะด้วย ปลอกคอก็ไม่มีนี่นะแสดงว่าแกเป็นแมวจรนะดิ โอ้โห น่ารักด้วยขนนุ่มเชียวงั้นเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงแกเอง <laughs> เฮ้ยแต่แกยังไม่มีชื่อเลยนี่นะ เดี๋ยวฉันจะตั้งชื่อให้แกนะ ชื่ออะไรดีนะอ๋อเมียวชาบ <laughs> เมียวชาบนี่เดี๋ยวรอพ่อฉันอยู่ตรงนี้นะพ่อฉันน่ะเป็นคนใจดีมากเลยนะแถมจนด้วย
Three hours later.
เฮ้ยพอแล้วเว้ย
มาแล้วเหรอพ่อ
เฮ้ยไปขายเมื่อกี้เหลือเงินเยอะเลยเว้ยวันนี้มีข้าวกินแล้วเว้ย
จริงเหรอพ่อ
เฮ้ย มีตัวอะไรเนี่ย
เอออันนี้เจ้าเหมียวพ่อชื่อว่าเหมียวชาร์ปอ่ะ <laughs> ผมเก็บมาได้ข้างทางอ่ะพ่อ
เฮ้ยแกจะเลี้ยงมันเหรอ
ใช่ครับพ่อ
แกอย่าลืมนี่ ตัวแกเองอ่ะยังเอาไม่รอดเลย
เออ
แล้วจะเลี้ยงแมวได้ไงวะ แกจำได้ไหมเราอ่ะมีอาชีพคนจนเว้ยเลี้ยงไม่ได้หรอก เอาไปปล่อยที่เดิมเลย
ผมอยากเลี้ยงครับพ่อ
ไม่ได้เว้ย
พ่อ
ไปเอาไปคืนที่เดิม
โอ้
ไป
อุ้ย อุ้ยแมวน่ารักนี่ว่ะ ว่าแต่ไอเด็กขอทานมันมีปัญญาเลี้ยงแมวได้ไงเนี่ย เฮ้ยฉันรู้แล้วมันต้องขโมยมาแน่เลยอะ อย่างเนี้ยผู้ผดุงความยุติธรรมอย่างฉันต้องเอาแมวคืนเจ้าของ เฮ้ยหยุดนะเว้ย
เอ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย แกไปขโมยแมวที่ไหนมาวะ
เออฉันไม่ได้ขโมยนะฉันเจออยู่ข้างทางอ่ะอีกอย่างนะตอนเนี้ยมันก็ต้องเป็นของฉันแล้วแหละ
เฮ้ยเจอข้างทางมันจะเป็นของแกได้ไงแกนี่
เอาเอ้ยเอ้ยเอาของของฉัน
มา แมวน่ารักอย่างเงี้ยแกมีปัญญาเลี้ยงหรอกคนอย่างแกนะ ใครเลี้ยงตัวเองยังเลี้ยงไม่รอดเลย ถ้าแกเลี้ยงนะไม่หวังอะแมวกลายเป็นแมวแคะแน่ไอ้สกปรก โอ้ยอย่าหนีนะ มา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 เดี๋ยวตอนเนี้ยพี่จะเลี้ยงหนูเองนะ กลับบ้านกันดีกว่านะ น่ารักจังเลย
เอาเอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉันด้วยไอ้สกปรกไอ้โสโครก ไอ้หน้าหนวดไอ้หนวดเหม็นไอ้เห็บหมาปล่อยฉันอย่างแกไม่มาเลี้ยง
พระเอกมาจนได้
เฮ้ย
น้าเป็นใครเนี่ยมาถีบผมเนี่ย
ฉันเนี่ยก็พ่อคนที่แกกระทืบไง แต่เนี่ยนะแมวของฉันเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอามานะเว้ย
มา ไปลูก ไปเราไปเลี้ยงแมวกันเถอะ
เฮ้ย เลี้ยงแล้ว